ทีนี้ทปอเขาชอบพูดค่ะว่า วิชาแก๊ง TGAT TPAT เนี่ยมันเป็นความถนัดนะ
ไม่ใช่ความรู้
ไม่ใช่ความรู้เฮ้ยไม่ใช่ความรู้เป็นไปได้หรอในโลกเนี้ย อะไรก็ตามมันก็เป็นความรู้หมดทั้งนั้นถูกไหมคะ
คำว่าไม่ใช่ความรู้เนี่ยก็ใน sense ของที่เราเข้าใจก็คือไม่จริงในส่วนตัวของผมนี่เพราะว่าข้อสอบมันบอกมาแล้วมันแตะความรู้ม.4 ม.5
สวัสดีค่ะพบกับพี่น็อต TCASter นะคะ วันนี้เจาะลึกเจาะจริงอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเทปนี้จะเป็นเทปที่เท่าไหร่ และไม่รู้ว่าทีมงานจะตัดเมื่อไหร่เดี๋ยว
ลำดับเป็นยังไง
พูดกลางๆไว้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นเทปของวิชา TPAT3 ความถนัดทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ต้องเอาให้ครบเพราะยาวจริงๆนะคะวันนี้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเทปเคมีจะออกไปก่อนหรือยังหรือ
แต่เสื้อตัวเดิม
แต่คือคนเดิม
เสื้อตัวเดิม
ก็คือถ่ายอ่ะก็คืออันเดิมก็คือถ่ายทีเดียวแล้วไปปล่อยเราออกทีหลังไปเลย มันต้องเรียวอย่างนี้ไปเลยอ่ะอยู่กับพี่เคน OnDemand อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะพี่เคน
สวัสดีครับ
แนะนำอีกทีเผื่ออันเนี้ยออกก่อนงงปะ
นะครับสวัสดีครับนะพี่เคนนะครับผมนะจากสถาบันกวดวิชา OnDemand นะครับวันนี้รับหน้าที่นะครับผมนะมาแนะนำเกี่ยวกับ TPAT3 ครับความถนัดทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ เราพูดได้พร้อมกันอยู่นะลดนะคะ
ต้องช่วยนิดหนึ่ง
วันนี้นอกจากพี่เคนจะมีบทบาทที่ทุกคนรู้กันคือเคมีและนะคะต้องรู้ว่าบางส่วนของตัวที่เป็นเคมีมันก็จะมาอยู่ในส่วนที่เป็น TPAT3 ด้วย
ใช่ครับ
อื่นๆแล้วพี่
ก็เหมือน Mark NCT
ค่ะ
อยู่ทั้งแบบ NCT 12 128 27ป่ะ127
ค่ะ
127นะครับ NCT NCT U
ค่ะ
NCT Dream อะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วเราก็วิศวะตัวจริงด้วยเลย
นะครับผมนะคือในหลากหลายวิชาเพราะว่าบ้านก็ต้องผ่อน
ใช่ เลย
ไฟแนนซ์ก็ยังมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้TPAT3ก็วันนี้มาคุยกัน
โอเค ได้ค่ะ ขอเริ่มคำถามตรงคำถามแรงอันแรกเลยคือเดิมต้องบอกก่อนว่าเขาแยกกันนะไอ้พวกวิชาความถนัดวิทย์กับวิศวะเนอะก็คือเขามี PAT 2นะคะกับ PAT 3แยกกัน พอโครงสร้างใหม่เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว TPAT3 มันมีทั้งเป็นทักษะที่เป็นวิทยาศาสตร์กับวิศวะเขามารวมกัน
อย่าง everything
แล้วก็วัดผลพี่เคนเห็นยังไงกับเรื่องนี้แบบโอเคไหมหรือรู้สึกว่ามันยังไงมุมมองเรื่องนี้
เอา fact ก่อนความจริงก็คือก่อนว่าสมัยก่อนมันจะมีความถนัดวิทยาศาสตร์ก็จะถามเกี่ยวฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้ใช่ไหมไปก่อนคือความถนัดทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ความถนัดทางวิศวกรรมศาสตร์เนาะสมัยก่อนมันแยกกัน
ไปเลย ค่ะ
วิศวกรรมศาสตร์ก็จะเป็นแบบว่ามีอมอมฟิสิกส์อมอมเลขอมอมเขียนแบบอมอมแบบมีความอมอมทั้งหลายนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสองขา
ค่ะ
นะครับสองขาจริงแล้วส่วนตัวเนี่ยคิดว่าดีที่ยกเลิกไออัน PAT 2วิทยาศาสตร์ไปเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
PAT 2วิทยาศาสตร์มันจะซ้ำกับตัว A level
มันเป็นความรู้วิชาการ
มันไม่ใช่มันซ้ำตัว A level ใช่การเอานี้ออกไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ถ้าถามว่าตัว
เลิศอยู่
PAT 3วิศวะในอดีตเนี่ยมันเหมือนกับไอตัว TPAT 3นี่ไหมคำตอบก็คือไม่เหมือน เพราะเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าไอ PAT 2 PAT 3ที่เคยมีก็คือล้างบางทิ้งไปใช่แล้วก็สิ่งที่เกิดใหม่ชื่ออาจจะคล้ายๆอันเดิม
หลักมา
ชื่ออาจจะคล้ายๆอันเดิม แต่ว่ามันไม่ใช่อัน
ไม่เหมือน
ใช่มันเป็นสิ่งใหม่ที่มีใช้ชื่อเดิม
อืม
ครับผมเท่านั้นเอง
อืมนะคะ ก็แปลว่าจริง ๆ แล้วการที่มันรวมกันคือต้องบอกว่า TPAT3 พอมันเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวะแปลว่าเด็กจะเข้าวิศวะโอเคใช้อยู่แล้วตัวนี้ แต่เด็กที่จะเข้าวิทยาบางทีก็ต้องใช้
ต้องใช้เหมือนกันใช่ไหมแล้วแต่
แต่ มันก็จะไปโดน skill ที่เป็นวิศวะพี่เคนมองว่าแบบมันยังไง หรือจริงๆ skill มันไปด้วยกันได้
พูดถึงข้อสอบใช่ไหม
ใช่ใช่ข้อสอบ
ต้องถามว่าข้อสอบเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 5 part นะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบ่งเป็นในสัดส่วนต่างๆ
อืม
part คำนวณการทางกลทางอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าถามจริงๆแล้วในเราพูดถึง based on ข้อสอบปี 65 ธันวาคม 65 ที่เพิ่งสอบไป
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตเนาะก็รู้แค่
ค่ะ
65 เท่าที่เราดูเนี่ยมันก็เป็นฟิสิกส์พื้นฐานแม้ว่าจะมีคำว่าเครื่องกล อะไรแบบเนี้ย aptitude ความถนัดอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วมันเป็นฟิสิกส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าน้องจะเป็นจะเข้าคณะทางวิทยาศาสตร์ แต่มาสอบตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะว่า
มันก็คือวัด skill นี้ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่มีปัญหาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
โอ ค่ะ ทีนี้ทปอเขาชอบพูดค่ะว่า วิชาแก๊ง TGAT TPAT เนี่ยมันเป็นความถนัดนะ
ไม่ใช่ความรู้
ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ความรู้ของอะไร จริง ๆ อยากมา firm กับพี่เคนหน่อยว่าจริงๆ พอฟังฟังดูอ่ะมันไม่มีทางใช้คือใน sense คนฟังคนแรกอะเฮ้ยไม่ใช่ความรู้เป็นไปได้หรอในโลกเนี้ย อะไรก็ตามมันก็เป็นความรู้หมดทั้งนั้นถูกไหมคะก็เลยจะถามว่าไอ้คำว่า TPAT3 เขาบอกว่าไม่ใช่ความรู้เนี่ย มันยังไงพอมันออกมาจริงแล้วมันเป็นยัง
คือในสื่อของกรรมการเนี่ยก็จะบอกว่าเนื่องจากมันสอบเดือนธันวาคมก่อนจบม.6
อืม
เพราะเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์เอาความรู้มาออก
ที่เป็นวิชาการ
วิชาการมาออก เพราะว่ามันยังไม่จบม.6 นะครับผมนะก็ต้องถามก่อนว่าความรู้คืออะไรก่อน
ค่ะ เออ
ถ้าจะบอกว่าความรู้ไม่ใช่ความรู้แปลว่า เด็กออกจากเด็กอายุ 15 ที่ไม่ได้ไปเข้าโรงเรียนเลย แต่ว่า เขาเรียกว่านะ
มี
มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มาทำข้อสอบนี้ได้ อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าถามว่าไม่ใช่ความรู้ของเขาน่าจะหมายถึงอะไรหมายความว่า ไม่ใช่ความรู้ที่มัน
เป็นวิชาการแบบ
ไป มปลายแบบหลังๆ เพราะมปลายเนี่ยถ้าเราเอาฟิสิกส์เลขมาดูใช่ไหมครับมปลายมันก็จะมีช่วงต้นกับช่วงท้ายถูกไหมช่วงม
อ่า ช่วง
.4 ม .5 ช่วงม .6 เนี่ยเท่าที่เราดูก็คือเขาไม่เอาช่วงโซนม .6 แต่ว่าม
ค่ะ อืม
.4 ม .5 ก็เอามาเพราะเนี่ยคำว่าไม่ใช่ความรู้ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการวงเล็บว่าไม่ใช่ความรู้ของม
ค่ะ
.6 ช่วงท้ายๆ
ช่วงท้าย
ใช่แต่หมายความว่าความรู้ม .4 ม .5 ก็ออกซึ่งประจักษ์พยานของข้อสอบเดือนธันวาคมปี 65 ซึ่ง
ๆอืม
แฟนดอมได้จำมาให้เรา
ได้ไปเอามาให้
นะครับผมแล้วถูกระเบียบทุกอย่างและแฟนดอมได้มาบอกเราเนี่ยฮะว่ามันก็คือใช้ความรู้ม
เออ
.4 ม .5 ยกตัวอย่างเช่นมันมีการถามเรื่องความเร็วเชิงมุม
อืม
มีการต่อเซลล์แบตเตอรี่
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับผมหรือว่า E เท่า mc square อะไรอย่างเงี้ยคือความลงความเร่งลอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี
ซึ่งมีแน่นอนออกท้องพ่อท้องแม่ถ้าไม่เคยเรียนฟิสิกส์พื้นฐานมามันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คำว่าไม่ใช่ความรู้เนี่ยก็ ใน sense ของที่เราเข้าใจก็คือไม่จริงในส่วนตัวของผมนี่เพราะว่าข้อสอบมันบอกมาแล้วมันแตะความรู้ม.4 ม.5
ค่ะ เมื่อกี้พูดไปไกลๆว่าจริงๆ PAT 3เดิมกับ TPAT 3มันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ดังนั้นนั่นแปลว่า firm ได้ไหมว่าเวลาน้องเขาไปเห็นข้อสอบ PAT 3เก่าๆ จะเอามาฝึกเพื่อเป็น TPAT 3เนี่ยอันเนี้ยไม่ถูกทาง
ไม่ถูกทางไม่ถูกทางไม่ถูกทางคือการเอาข้อสอบ TPAT 3 PAT 3ในอดีตเนี่ยมาเป็น TPAT 3เนี่ยไม่ได้มันไม่เหมือนกัน คือดูรู้แล้วว่าแบบว่า
คนละเรื่อง
แฮมเบอร์เกอร์กับส้มตำปูอะไรอย่างเงี้ยเราไหมคือมันไม่เหมือนกันเลย
แต่อร่อยนะแต่
ใช่ทั้ง
ก็อยากกิน
คู่แต่ว่ามันคนละ
คนละอย่างกันนะคะโอเค
คนละอย่าง
ทีนี้ part ที่ทุกคนกังวลกัน ที่มันดูคาดเดามันต้องมี part ที่คาดเดาได้ก็คือใช่ก็คือ
5
part ความรู้ที่มันจะหยิบเรื่องนั้นนี้มาออกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเห็นพี่เคน่าจะพอทราบนะว่ามันออก feel ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันยังไงดีอย่างเนี้ย
คือใน5 part เนี่ย part ที่เด็กจะกังวลที่สุดเลยคือ part ที่5 คือ
อืม
part ข่าวสารความรู้ทั่วไป
อืม
พี่พูดเป็นภาษาง่ายๆเนาะ
ใช่
part ข่าวสารความรู้ทั่วไป part ที่5ซึ่งมันจะมีทั้งหมด10ข้อ
ค่ะ
จากทั้งหมด70ข้อนะครับมันจะมี part นี้ทั้งหมด10ข้อซึ่งเป็น part ที่เด็กจะรู้สึกกังวลที่สุดเนื่องจากว่ามันจะออกข่าวสาร
อะไรก็ได้
อารมณ์เหมือนสังคมอ่ะ
เออ
อารมณ์เหมือนสังคมมาถามแล้วก็ดูว่าจะเป็นข่าวสารทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ดูว่าเราตามหรือเปล่า
ค่ะ
ก็บอกตามตรงค่อนข้างสเปซสปะ คือจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าข่าวที่เขาบอกมันก็จะเป็นข่าวที่แบบเด่นๆด้วยในช่วงนั้นแต่ว่าจากแน่นอนที่สุดว่าปี65ที่เราคุยกันเขาก็ไม่ได้ออกของที่มันเด่น
อืม
คือของบางอย่างเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาออกของที่แบบ มัน ถ้าอยู่ในแวดวงมันจะรู้อะพูดไม่ถูกคืออย่างเราทำงานเราแบบใช่ไหมเราอ่านข่าวในสิ่งนี้เราจะรู้แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญงงไหม
อ่า เออเออ
คือมันรู้อย่างที่เขาถามเรื่องของ ผู้ประดิษฐ์ตัวบิตคอยน์เงี้ย อันนี้ถือว่าไม่ได้ไปถามระดับว่าสัญชาติไหนเลยนะ
เออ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 
ว่าคนเป็นบิตคอยน์เป็นสัญชาติไหนเลยนะซึ่งอันนี้ถามว่าเป็นข่าวสารที่สำคัญไหม
ก็ไม่ได้เป็น
แน่นอนไม่ได้เป็นข่าวสารที่สำคัญแต่มันก็พอจะวัดได้ว่าใครอยู่ในวงนี้
แวดวง
ใช่เหมือนแบบเราอยู่วงแบบวงดาราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าแบบคนนั้นคบคนนี้คบคนนั้น
คน เลิกคนนั้น
ถูกมันก็จะรู้ไงแต่มันไม่ได้เป็นข่าวสารที่สำคัญ
ค่ะ อา
ต้อง คิดออกไหมบางทีเรามันไม่ได้สำคัญแต่ว่าเราพอจับแนวอาจารย์ได้แล้วว่าอาจารย์เหมือนกับจะเช็คความอยู่ในวงแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้เอาสิ่งที่สำคัญมาออก
อืม
พอเห็นภาพถูกไหม
ค่ะ
แล้วจากตรงนี้เราก็พอจะทราบได้แล้วว่าอาจารย์น่าจะเอามาจากเว็บไหน เพราะว่ามันพอจับโทนได้ว่า ข่าวโซนชุดที่เอามาเนี่ยอาจารย์ต้อง Google ยังไง
ซึ่งสิ่งพวกนี้อยู่ในไหน
อยู่ในคอร์สเรียน
ไปเลยเนาะไปเลย
คอร์สเรียนแต่ว่าจริงๆเราช่อง
นะคะ
YouTube อะไรเราก็มีสอนฟรีเหมือนกันมันไม่ได้ว่า
ค่ะ ไม่ได้ตะบี้ตะบาน
ตะบี้ตะบันทางนั้นเอกชนอย่างเดียวเราก็มีแบบ
ใช่
ทางด้านการสอนฟรีทางช่อง YouTube ติดตามเหมือนกัน
โหลด ได้เลยค่ะพี่เคนที่นี่
ดังนั้นสรุปก็คือไม่ต้องกังวลจนเกินไปถ้าน้องคุกคีกับไอ้พวก
แวด
เว็บที่อาจารย์ใช้ ข่าวที่อาจารย์ search news คือถ้า news feed ยูเฟซบุ๊กน้องอ่ะเหมือนกับ news feed อาจารย์
ของอาจารย์ก็จะได้เลย
10 ข้อนี่เต็มแน่นอน แต่ปัญหาของก็คือ news feed อาจารย์ news feed น้องนั้นฟ้ากับ เหวคืออาจารย์เนี่ยติดตามแบบอะไรครับ
<laughs>
CNBC National Geographic น้องติดตามแบบ
โป๊ะ ไปเรื่อย
ดาราแบบหัวยันท้าย news feed ไม่เหมือนกันใช่ไหมมันก็เรียก news feed ป่ะ
มีสี
อันนี้
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> news feed ไม่เหมือนกันมันก็จะอ่านไม่ตรงกัน
อ่ะโอเคทีนี้ก็อีกเรื่องก็ขมวดเข้าเรื่องมาทางนี้เหมือนกันก็คือ TCASter Mock Exam อีกแล้ว ก็ต้องบอกว่ามันมีวิชา TPAT3 อยู่
ร่วมออก
ซึ่งต้องบอกว่าร่วมออกกันหลาย ๆ ท่านเนอะก็จะมีแบบส่วนที่เป็นฟิสิกส์บางส่วนที่เป็นเคมีบ้าง
ใช่ใช่
ในภาพรวมแต่พี่เคนจะพอทราบภาพรวมแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ก็เลยจะบอกว่า ในส่วนของการทำข้อสอบ TPAT3 ที่บอกว่าร่วมกันอะ อยากให้เล่าหน้าตาหน่อยว่าเอ้ยมันร่วมกันอย่างกระบวนการทำงานคือเราก็แยกกันของครูแต่ละคนแล้วเรามารวมกันหรือเราได้มีประชุมรวมไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ได้ข้อสอบที่แบบถือว่าเป็น TPAT3 ที่ค่อนข้าง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเลยนะกับล่าสุดที่ปีนู้นที่สอบแล้วก่อนจะสอบจริงอ่ะเดาทางกันไม่ได้เลยว่า
ใช่
TPAT3 จะออกไง พอมี TCASter Mock ตอนนั้นพี่เคนออกมาคือค่อนข้างเนี่ย
ใกล้ใกล้ใกล้อันนี้ใกล้
แล้วใกล้เลย
ใกล้มากคือแบบซ่อนกลิ่น
เออ
ต้องบอกก่อนว่าคือ5 part เนี่ยครับไม่สามารถออกโดยคนคนเดียวได้คือข้อสอบ TPAT3 เนี่ยมันมี5ส่วนเนาะ
ค่ะ
มันไม่สามารถออกโดยคนคนเดียวได้นี่บอกเลยเพราะเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าแบ่งกันออก
อืม
เพราะว่ามันมี part ที่เป็นทางเลขทางฟิสิกส์ทางเครื่องกลทางข่าวทางอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะไม่มีหนึ่งคนที่สามารถทำหมดแล้วเรา
รู้ได้หมด
โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าฝั่งอาจารย์เองฝั่งต้นคณะกรรมการ
เขาก็ต้องแบ่งอย่างนี้เหมือนกัน
เขาแบ่งแน่นอนใช่เพราะเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายพอโอได้ออกกันเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้เลย
เหลือ part ข่าวสารว่า part ข่าวสารเนี่ยคือ ทุกคนก็ไม่ค่อยแบบสอดรู้สอดเห็นก็เลยจับมาที่พี่เป็นคนออก
เราก็เลยเป็นคนสอบ
เราคนออกใช่เพราะว่าเหมือนกับพี่ก็รู้เรื่องของทุกคน
เออ
ยกเว้นเรื่องของตัวเอง
เลย
นะครับผมแล้วก็เราก็มีการแบ่งกันและประชุมกันว่าจะใครจะออกส่วนไหนแต่ว่าแน่นอนมันจะ
ค่ะ
match ตามครูทั้งที่ถนัดมันเลยได้ความใกล้เคียง แล้วมันก็เลยมีมิติของความยากในแต่ละ part เพราะว่าถ้าเราคนอย่างพี่ออกคนเดียวทั้งหมดใช่ไหมมันก็จะแบบยากอันนั้นง่ายอันนี้เพราะพี่ถนัดอันนั้นอันนี้ถูกไหม
แต่อันนี้จะมาเป็นแบบ
อันนี้มันจะมีทุกมุดทุกมุดเมน
ป๊บ ทุกคนวางระเบิด
ถูกแล้วพี่กำลังคิดว่าตอนเนี้ยมันกำลังเกิดประโยชน์ว่า แนวโน้มของโรงเรียนน่าจะยากขึ้นเพราะปีที่ออกมาปีแรกคะแนนค่อนข้างเฟ้อคะแนนไม่ได้
แล้วเวลาเหลือ
เวลาเหลือเฟ้อเด็กบางคนทำได้2รอบอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งระยะยาวเนี่ยเรารู้นิสัยอาจารย์มหาลัยอยู่แล้ว
เขาไม่ปล่อย
เขาไม่มีทางปล่อยอีกนานใช่เพราะเนี่ยการเตรียมตัวให้มันยากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะก็มาสอบกันเนาะเขาก็
ครับ
confirm กันแล้วข้อสอบมัน
สุดและเนื้อคือมาสมัครสอบ
มาสมัครสอบ
ใช่
ค่ะโอเคนะคะติดตามรายละเอียดที่ description ได้เลยนะคะสุดท้ายสำหรับใครที่สอบ TPAT3 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องที่จะเข้าแก๊งวิศวะเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีวิทยาด้วยนะคะอยากให้เป็นกำลังใจกับน้องๆกลุ่มนี้ให้อวยพรน้องๆหรือฝากอะไรก็ได้
ครับผมคือTPAT3เนี่ยหลายคณะใช้ค่อนข้างสูงเนาะอย่างวิศวะจุฬาก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคณะวิทยาคณะวิศวะต่างๆคือTPAT3มันเป็นวิชาที่โหดอย่างหนึ่งที่บอกคือว่ามันจะกึ่งถามความรู้บางอย่างถามข่าวสารบางอย่างปนไปปนมานะครับซึ่งมันจะทำให้น้องอ่ะการเตรียมตัวของน้องมัน
ค่ะ
มันเตรียมยากแล้วเดี๋ยวพี่ก็เลยคิดว่าโครงการที่ TCASter จัดมาเนี่ยเนาะถ้าน้องเข้าร่วมแต่เนิ่นๆใช่ไหมเช่นม.4 ก็สอบทีนึงแล้วก็มาดูเฉลย
เออ แล้วก็ม .5
ม.5 ก็สอบทีนึงแล้วมาดูเฉลยแล้วแน่นอนข้อสอบเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามข้อสอบใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มเห็นแนวเกิดความคลุกคลีนะครับผมสักพักเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดจับทางได้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกยากที่สุดของการฝึกโจทย์เนี่ยก็คือหาโจทย์ที่มันใช่
ค่ะ อืม
ซึ่ง ร้านหนังสือเนี่ยเขาก็ทำได้ดีแต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่สามารถจะพิมพ์ใหม่ทุกปีได้ถูกต้องไหม
ค่ะถูก
เว้นแต่น้องหาหนังสือที่เขาพิมพ์ใหม่ทุกปีได้นั่นก็ไม่ต้อง TCASter ก็ปิด
เออก็จบไปเลยนอนกลับมา
โรงเรียนไปใช่ มันเลยจำเป็นจะต้องมี ข้อสอบที่มันปรับทุกปีนะพี่คิดอันนี้พี่เชียร์นะครับ
ค่ะ ได้เลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เคนอีกครั้งนะคะในเชิงของการร่วมออกข้อสอบกับเราแล้วก็มาในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับยินดี ครับ
ถ้าน้องๆกำลังสนใจว่าพี่น็อตจะไปเจาะลึกกับวิชาไหนอีกก็ติดตามทุกโซเชียลมีเดียของ TCASter ได้เลยรวมไปถึง contact ของพี่เคนที่เป็นติดตามของพี่เคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้ที่ description ด้วยนะตามไปเลยคนนี้บันเทิงจริงนะ
โซเชียล ซึ่งขึ้นเร็วมากลงเร็วมากแบบวุบลงไปแล้ว
เลย
แต่ของ TCASter นี่แช่ <laughs> ของ TCASter นี่แช่ของพี่นี่คือวุบลงไปแล้ว
<laughs> ไม่เดี๋ยว description ไปให้เด็กลิงก์แล้วไปเลยอย่างเงี้ยนะคะโอเควันนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ๋อโอเค ไป